สวัสดีครับเพื่อนๆ ไปดูเก็บเห็ดกันครับ เหมือนเคย
<laughs> ดูนี่ ทำไมเขามาอยู่ตรงนี้อ่ะ ฮะ อื้อหือเย็นชื่นใจเลยสิหรือเขาอาบแดด
เราสองคนไม่อยู่บ้านนะครับ เพิ่งกลับมาถึง ตอนนี้ประมาณเที่ยงนะครับ วันนี้วันที่สิบ พฤษภาคม
เน่าหมดแล้วมั้ง โอ้ยยังเต็มเลย
เห็นไปพร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆ
มาถึงชุดยังไม่เปลี่ยนเลย ดูดิ โอ้ยดูฟากนู้น โอ้ยดูนู่น
มาเดินเข้า
เยอะมาก ได้เชื้ออีกแล้ว
ผมพาเพื่อนๆชมบรรยากาศนะครับ เราคงยังไม่ได้เก็บ เราเพิ่งมาถึงบ้านนะครับ ใหญ่มากครับ อันนี้ได้ครับเพื่อนๆ
อื้อหือ โอ้ยยังมียังมีอ่อนๆที่ขายได้ยังมี นี่ โอ้ยกำลังขึ้นอ๋อฝ่อแล้ว นี่ฝ่อ โอ้โห <laughs> เราเก็บอันใหญ่ก่อนหรืออันเล็กก่อน
เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมก่อนดีกว่า เก็บเล็กๆไปก่อน
จ้ะ เดี๋ยวจะเก็บเล็กๆนะ
ไม่อยู่บ้านสัก เอ่อ หกวันนะครับเพื่อนๆ ก็ก่อนไปนี่ก็ เก็บไปบ้างนะครับ แต่ก็คงมีเล็กๆที่เกิดที่เราไม่เห็นนะครับ ก็ หกวัน
โอ้ยป้าเขากำลังขึ้นอันเล็กๆอีกเพียบเลยอะ
อ๋อ เล็กๆอีกเยอะเลยครับ ผมยังเข้าไม่ได้นะครับ ยังมีเล็กๆ จะซูมให้เพื่อนๆเห็นว่ามีเล็กๆ เนี่ยนะครับ
ยังมีเพียบเลยนะ
เดี๋ยวขอออกก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆดูแนวฟากนู้นด้วยนะครับ เรายังไม่ได้ข้ามไป แต่ว่ามองด้วยตาก็เห็ด แนวตลิ่งนี่ใหญ่ ใหญ่มากนะครับ อันนี้เรา จะไว้ทำเชื้อนะครับ
เก็บอันใหญ่สรุปเก็บอันใหญ่
แม่บ้านสรุปว่าให้เก็บอันใหญ่ก่อนนะครับ
เพราะว่าอันเล็กๆเพียบเลยค่ะ เราเก็บวันนี้เราคงไม่ทันขายอะนะคะ หนูว่า หนูจะขายเองพรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้หรือมะรืนอาจจะเก็บค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะเก็บอันใหญ่ ไปทำเชื้อก่อน เอาไปไว้ทำเชื้อนะคะ อันใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ
สรุปจะอยู่บ้านใช่ไหมครับ ไม่ออกไป
ขออยู่สองสามวันนะจ๊ะ
โอเคครับ เราไปนอกพื้นที่ไม่ได้ไกลจากตรงนี้มากนะครับ เรามีงาน
โอ้โห สวยงาม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเติมถังเดิมๆนะคะ เราไม่ไม่ทำถังใหม่นะจ๊ะ เป็นเป็นสาเหตุที่มันเข้มมากค่ะ เชื้อเห็ดหนู อาจจะเอาไปนี่ หนึ่งลิตรของเรา อาจจะใส่ได้มากกว่าสิบลิตรนะคะ แต่เราให้ใส่แค่ผสมน้ำได้แค่สิบลิตร แต่เพื่อนๆคนไหนอยากได้เพิ่มก็เพิ่มไปเป็นสิบห้าลิตรก็ยินดีค่ะ ไม่ว่ากัน แต่บอกเลยว่าเข้มมาก อันนี้หนูไม่ทำถังใหม่นะจ๊ะ หนูจะเอาไปเพิ่มถัง เอาไปเฉลี่ยใส่ถังเดิมๆที่เรามีหัวเชื้ออยู่แล้วนะจ๊ะ จ้ะ
เพื่อนๆสนใจ ก็ ติดต่อใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ทิ้ง ไลน์ ไอ ดี โทรมาหรือแอดไลน์ทักมาสอบถามก่อนได้นะครับ โปรเดิมหมดไปแล้วนะครับ ก็ มาถามไถ่กันก่อนคุยกันก่อนได้ครับ ถ้าสนใจนะครับ วันนี้ก็มาแชร์กันแล้วกันครับ เห็นพร้อมกัน ว่าปล่อยให้เขาใหญ่นี้พันธุ์นี้เขาก็ใหญ่ได้มากนะครับ
นี่ค่ะ โอ้โห หนูว่ากำลังขึ้นอีกเพียบเลยอะ เสียดายนะ หนูจะตัดเลยนะ โอ้โห เนี่ยค่ะ อันนี้เราเราเหลือขาไว้เยอะเลยนะจ๊ะ หนามาก อื้อหือใหญ่ ใหญ่ยักษ์ สองหัวจะเต็มตะกร้าแล้วนะจ๊ะ หนูว่าฟากนู้นน่าจะเยอะนะจ๊ะ
เชื้อเราสองคนนี้ไม่เคยพอนะครับเพื่อนๆ ขอล้อเลียน ข่าวสารการเมืองของณปัจจุบันอัปเดตนิดนึง เรายังเติมอยู่เรื่อยๆนะครับ เชื้อของเรา ขอคุยนิดนึงว่าคุณภาพคับขวดนะครับ
โอ้โห เดินไม่เป็นเลยค่ะ อันอันนี้เก็บไม่ได้นะจ๊ะ อันนี้ยังสปอร์ยังไม่ได้จ้ะ อันนี้ไม่ได้จ้ะเนียนอยู่ อันนี้ต้องเป็นไซส์ขาย จะไล่เก็บอันใหญ่อยู่ฝั่งนู้นก็มีค่ะ ข้างตลิ่ง
เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ใหญ่มาก เหมาะกับการทำเชื้อมากๆนะครับ รอบนี้ที่มาอยู่บ้าน
<laughs> หญ้า <laughs> หญ้ายาวไวมากเลยค่ะ ตรงตรงนู้นก็มีนะจ๊ะ ไปดูเห็ดได้จ้ะ
ไปเราเข้ากันไปครับ
ข้าง ข้างกำแพงกับที่ใกล้ๆตะกร้านะจ๊ะ เนี่ยเทียบอันใหญ่เลยจ้ะ
อันนี้ยัง ใช้ได้ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ ยังขายได้ พาเพื่อนๆมาดูยักษ์ยักษ์นะครับ เดี๋ยวเราลงไปกันครับ ใหญ่มากนะครับ อันนี้เพื่อนๆ ดูข้างบนอีกหน่อย น้ำแห้งไปมากนะครับเพื่อนๆ ผมยังตั้งสปริงเกอร์รดกันอยู่นะครับ ทุกวันวันละสองรอบถึงแม้จะไม่อยู่บ้านนะครับ
โอ้เหมือนรองเท้าบูท <laughs> ไม่เปลี่ยน นี่นะคะ เชื้ออย่างดีนะคะเนี่ย หนูชอบมากเลยค่ะ กลิ่นหอมมาก <laughs>
โอเค คลิปนี้เราก็มาแชร์กับเพื่อนๆ เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตเก็บเห็ดยักษ์พวกนี้ไปทำเชื้อต่อนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปต่อๆไป ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรช่างบ้านๆด้วยนะครับ วันนี้เราสองคนขอตัวก่อนครับ
ค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ